นะครับแล้วผมก็พูดอยู่คนเดียวด้วยว่าหูแล้วผมพูดมาหลายวันแล้วหูเบาพลาดเรื่องนิดเดียวแต่มันพลาดทามาเก้าปีไม่เช็คให้ดีก่อนก่อนหน้านี้มันก็มีสัญญาณแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่แต่ท่านไม่สังเกตให้ดีนะครับทุกอย่างมันมาดีอยู่แล้วแต่จู่ๆนะไปเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยกที่1ผ่านไปยกที่2ผ่านไปนะครับยังจะมียกที่3เราผู้ชมฮะก็ชมต่อไปนะครับเกมการเมืองตอนนี้มันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายการมองการเมืองเนี่ยอย่าไปมองแค่ตาเนื้อต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อจึงจะรู้ว่าความจริงคืออะไร สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็นทางการเมืองแหละนะครับตอนนี้นักวิเคราะห์ก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะมีการกล่าวหาพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทธ์ว่ากำลังแตกคอกันเองนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็มีการแย่งชิงอำนาจแต่หลายคนรู้หรือไม่ว่าตอนนี้พลเอกประวิทธ์กำลังถอดใจ การไปเยี่ยมเยียนนะครับเป็นเป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับแล้วก็ก็ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใหญ่บ้านเมืองมานะครับผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพื่อนรักการแต่งตั้งก็เข้าไปรีบรบปรึกษาหรือว่าท่านมีเรื่องอะไรจะฝากฝังเกี่ยวบ้านเมืองไหมนะครับก็เป็นการสนทนากาันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมทำเนียบด้วยนะครับ ท่านก็บอกบอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจก็วิธีการบร,ริหารจัดการบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบร,ริหารจัดการบ้านเมืองนะครับก็มีหลายภาคส่วนที่ต้องคํานึงถึงนะให้ระวังด้วยให้มีความใจเย็นให้มีความอดทนนะครับยึดมั่นดูแลเรื่องชาติศาสตร,ร์นะครับแล้วก็นโยบายอะไรดีๆท,ที่ท่านทําไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วยนะครับผมก็จะไปพบปะก,กับ คนที mm. ่ทํางานให้ท่านมาด้วยเหมือนกันก็มีนานจะมีการนักกันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีอะไรฝากฝังไปนะครับอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมที่จะทําต่อเราก็จะทํานะครับท่านก็อย่างที่ผมบอกว่าท่านให้ความกรุณาในการเดินพาชมทําเนียบรัฐบาลด้วยแต่งาีารยายเอไม่เห็นเลยเห็นแต่ก็

ายของผมก็คือว่าเราทําหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับก็ตรวจสอบส่งดุลฝ่ายบริหารเต็มที่แต่ก็ขณะเดียวกันก็เรียกยขับเคลื่อนนะครับรับใช้กลไกในสภาแล้วก็เชื่อมโยงกับประชาชมนอกสภาเพื่อเตรียมจะเป็นฝ่ายบริหารที่ได้รับความไว้วางใจบริการจั่จาทำหน้าทัร้ร่วมฝ่ายค้านันเรื่องอ่อเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เ,เราก็รอดูการจัดตั้งคณะนัฐทนมติดด้วย,วยใน,ใวะนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าอจะมีทัรนไหนบ้างนะครับที่จะไม่ได้ไปเข้าร่วมนะครับกำลังจใจของทรรคเองก็ตามของคทิศเองก็ตามเป็นไงก็ดีครับดีครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมงานเตรียมทีมเตรียมโครงสร้างนะครับกันใหม่สบบครับนะครับแล้วก็ในช่วงระหว่างเรือกตั้งซ่อม จังหวัดระยองด้วยครับแล้วตอนนี้นี่ถ้าหลักๆม,มีกี่พรรคครับที่ต่อฝ่ายค้านหรือว่ายังบอกไม่ได้ก็ถ้าตอนนี้ที่แน่ๆก็คงจะเป็นเป็นธรรมใช่ไหมครับท้าไทยทงไทยสั้นไทยนะครับ,ส,รรบส่วนในคริปัตดดผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะยังไงเพราะว่าเนื่องจากว่ามิสมาชิกจํานวนสวนใจบางพรรคเลยไป,ไปไปโบสถนายงตีด้วยก็เลยอันนี้ก็จะ ยังเลยยังไม่มั่นใจนะครับในในมุมหนึ่งมันเหมือนกับว่าเขาเหมือนการทอดสะพานทอดไม้ตีไปเพื่อที่จะขอร่วมฝ่ายค้านนะครับสำหรับ15บหคนที่โหวตเห็นชอบนายเสร็จทำไมไม่ว่าไปไป,ไปร่วมรัฐบาลใช่ครับเออรวมรวมรัฐบาลตัวเองครับอันนี้ไม่ราบจริงอาจจะน้อยอาจเป็นการเทคนิคการหาเสียงหรือเปล่าคะร้านค้าทั่วไปก็คงจะได้ประโยชน์น้อยเพราะว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่ก็อาจจะได้ไปอ่ร้านใหญ่ๆร้านค้าใหญ่ๆหรือว่าจะเป็นพวกห้างสสินค้าหรือว่าอะไรที่ว่าเขาต้องใช้จ่ายเยอะ ที่บอกว่าให้ใช้ภายในระยะ4กิโลเมตรอะไรเงี้ยค่ะหนูคิดว่าบางทีมันน่าจะเอื้อโดยการแบบใช้ได้ทุกที่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าแบบนี้มันจะสะดวกต่อพวกเรามากกว่าอย่างนี้มันห่างมันคงไม่มาแถวนี้มั้งแตมคงไปซื้อร้านใหญ่ๆ่ะเหมือนเหมือนของลุงนาดีแล้วก็ได้เรื่อยๆเงินน้อยแต่ก็ได้บ่อยๆ จะดีกว่าไมไม่มั่นใจหรอไม่มั่นใจเพราะว่าเงินลอยๆมาใช่ปะหมื่นหนึ่งต้องหมื่นหนึ่งนะแถวนี้ไม่ค่อยมีร้านเท่าไหร่อะสี่กิโลคิดดูแล้วตามเนี่ยบ้านนอกอะไรเนี้ยเขาก็อยากมาใช้ที่ร้านที่นในเมืองใช่ไหมถ้าแจกจริงๆก็ดีนะชอบแต่ก็ยังขอค่าน้ำค่าไฟก่อนเพราะมันใช้แค่4กิโลเมตรเพราะ4กิโลเมตรก็ไม่ไม่ได้รับทุกร้านด้วยแล้วก็มายุติธรรมด้วยบางคนเขาคนแก่ไม่รู้จัก กระแสะก่าวการถอดใจของพลเอกประวิทย์นะก็ลงทุนมานับเองว่าใครบ้างที่ไปทำการบวชโดยเฉพาะสาวนะครับให้กับทางฝั่งของเศรษฐาทวีสินนะครับพลเอกประวิทย์ก็เปรยนะครับกับคนใกล้ชิดว่าอาจจะลาออกจากการเป็นสอสอการประชุมคณะมนตรีพลเอกประวิทย ไม่ได้มาร่วมประชุมในการประชุมคั้นตรีครั้งสุดท้ายเศรษฐวีศิล์ก็ได้ไปพบพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็มีการเจราจาเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งจะเอาคนของพลเอกประยุทธ์นะครับไปอยู่ด้วยนะครับนักบิเคราะห์ต่างๆนานา,นาก็บิเคราะห์จากการโหวตในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เกี่ยวกับการโบวในายกมมตรีซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเสียงที่ส่วนใหญ่โดยเฉพาะสวที่หันไปโบวชให้กับเศรษฐานั้นกับกลายเป็นคนของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับก็เลยส่งผลทําให้นักวิเคราะห์ต่างๆมองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปจับมือยึดอํานาจเพื่อไทยมาสุดท้ายก็ไปก่อ,อก,การกรบฏนะวางแผนไปจับมือกับทางฝั่งเพื่อไทยนะครับโดยหักลุงป้อม พอไปดูปรากฏการขึ้นมาแล้วเอาหลักคิดนี้ไปวิเคราะห์บางคนก็สมน้ำหน้าพลเอกประวิทย์บางคนก็สมน้ำหน้าพลเอกประยุทธ์แต่ความจริงมันคนละเรื่องเลยนะครับเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนย้ํานะครับว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงนะครับพลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์ถูกต้มนะครับตอนนี้ถูกต้มหนักไหมหนักมากไหมมาก นะครับจากสาเหตุบางประการที่ไม่ควรจะเชื่อแต่ดันไปเชื่อคนคนนั้นก็เลยส่งผลทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเป็นเช่นนี้นะครับส่วนสักวันหนึ่งผมเชื่อว่าความจริงจะปรากฏแต่ผมบอกอย่างนี้แล้วว่ามันไม่ควรจะเกิดแต่ไม่เป็นไรล่ะนั่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ จะเกิดความมั่นคงไหมในสถานการณ์ปัจจุบันผมเรียนว่ายัางคงเกิดความมั่นคงนะครับเราได้เห็นสิ่งที่ทักษินกําลังทําทําตัวเป็น VIP ซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนในประเทศที่แสดงความไม่พอใจต่างประเทศก็มองในลักษณะเดียวกันเพราะเป็นคดีทุจริต c o r ์รัปชันนะครับซึ่งสารจําคุกไปแล้ว8ปีแต่ได้อยู่ดีกินสบายนะฮะการคอร์รัปชันจากอะไรภาษีของประชาชนนั่นคือสิ่งที่นะปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับพอตัวแปรต้นที่มาจากการโหวตก็เลยทำให้นักวีเคราะห์ทั้งหลายมองว่าลุงตู่หักลุงป้อมนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะลุงป้อมก็ส่งพลังประชารัฐเข้าไปร่วมมัฐบาลนั่นนะฮะนั่นคือไม่หักละประการที่สองสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสวทั้งหมดนะฮะอุณนส่วนจำได้ไหมฮะ เมื่อปี2,559สอวอทั้งหมดที่มีการคัดสรรเข้ามาเนี่ยคนเป็นประธานคณะกรรมการคือพลเอกประวิทย์วงษ์สุวรรณและรองประธานคือวิษณุเกลืองามไม่ได้มีพลเอกประยุทธ์จันโอชาอยู่ในคณะกรรมการคัดส,สออรรสวเลยนะครับนั่นสะท้อนให้เห็นว่าอย่างไรนะครับสะท้อนให้เห็นว่ามันไม่ใช่ มันไม่จริงนะครับสวเนี่ยพลเอกประวิทย์สามารถควบคุมและก็กํากับได้นะครับแต่ประเด็นก็มีบางคนนะก็ไปรับเงินรับทองจากคนกลางเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ฝ่ายซ้ายนะเป็นคนของทางฝั่งลักษินเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะก็ไม่รับมาซึ่งตรงนี้พลเอกประวิทย์ก็กำลังนั่งคิดถามว่าพลเอกประยุทธ์ จบแล้วใช่ไหมพลเอกประวิตธจบแล้วใช่ไหมนะครับผมเรียนหุ้นส่วนวยังยังยังไม่จบหรอกพลเอกประวิทธ์ต้องใจเย็นๆนพลเอกประยุทธ์ต้องใจเย็นนะครับตอนนี้มีคนสมน้ำหน้าทั้งสองลุงใช่ไหมก็ใช่มีคนสมน้ำหน้าอย่างน้อยก็คนนึงก็ปารีนาแต่สําหรับผมผมไม่สมน้ำหน้าหรอกนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นบทเรียนสําหรับทั้งสองท่านนะครับปร,ระกยุทธทางการเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายนะครับและทุกเหตุทุกอย่างมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลทั้งหมดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เกิดขึ้นเพราะท่านทั้งสองหูเบานะครับแล้ผมก็พูดอยู่คนเดียวด้วยว่าหูแล้วผมพูดมาหลายวันแล้วหูเบาพลาด เรื่งนิดเดียวแต่ทันพลาดทํามา9ปีไม่เช็คให้ดีก่อนก่อนหน้านี้มันก็มีสัญญาณแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่แต่ท่านไม่สังเกตให้ดีนะครับทุกอย่างมันมาดีอยู่แล้วแต่จูๆ่ๆนะไปเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับยกที่หนึ่งผ่านไปยกที่สองผ่านไป นะครับยังจะมียกที่3เราผู้ชมฮะก็ชมต่อไปนะครับเกมการเมืองตอนนี้มันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายการมองการเมืองเนี่ยอย่าไปมองแค่ตาเนื้อต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อจึงจะรู้ว่าความจริงคืออะไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักด์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ ใจพ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไปหนักเพียงใดพ่อไม่หวัน่นปุมประสักพ่อไม่ทอ้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมันด้วยความรักความผูกพันพ่อไม่ปรั้นทุกพ้องภยัยในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น เคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพอคิดถึงแต่ลูกหลานภายสายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่างไปพ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกันคำสอนของพ่อเรานั้นให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจให้ทุกดวงโอ้พ่อลูก สายธานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อ พังยไปพอให้รักนำทางพอไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อคำบอกให้รักกันคำสอนของพ่อเรานาน ลูกจะไม่ลืมสรงสถิตในดวงใจให้ทุกดวงโอ้พลวงในดวงใจโอ้พลวงในดวงใจ